150รหัสคือ bboy 07 bboy 07ชอบการส่งของแบบ ที่จะไม่ติดโลกที่เรามาวาง <laughs> มีใครเอาชินจังไหม ชินจังรหัสคือ E 327นะน่ารักมาก ผู้โคก1,090 บาทครับ นี่นะแล้วงานน่ารักมากมีแค่15ตัวนะครับ จริงๆแล้วมันออกจากไอ้นี้ได้ด้วยนะเปลือกไข่อะครับ ถอดได้ แล้วหน้าตาน้องคือแบ๊วสุดๆ E 327นะ E 327ได้ครับได้ครับทุกคนใจเย็นนะ E 327
พี่พีท
ดูนี่ดิดูดิ
รวย หรือครับ รวยเหรอครับหรือรวยหรือครับ เห็นว่าบริจาค30 ล้านให้โรงพยาบาลเอาไปหักภาษีค่ะ
ผู้ชาย ไม่ครับ ตั้งใจบริจาค
เอาไปบริจาคดีกว่าไหม แล้วพี่ก็ชอบให้ผมอ่านอะไรแบบนี้เป็นไร พี่ก็ตอบเขาไปสิ
ไม่รู้จะตอบว่าอะไร ไม่ตั้งใจ บริจาคกันเนาะ ก็คือตั้งใจบริจาคครับ
ตอบแทน รวยหรือครับรวยเหรอครับรวยหรือครับบริจาค30
มาเรา
ล้าน ตอบว่าอะไร
C อันนี้นะครับ
เงินไหมไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่เงินผม
อันนี้นะ 499นะ C cat
ผมบริจาค 30 ไปแล้วล่ะ
426 นะ ผมบริจาคเท่าไหร่นะ
30
30 บาท
ปี30 ล้านของ30 บาท แอวเหนือไม่ได้สูง
มา
แอววัดงามเชียงใหม่
โอ้
เชียงใหม่ จุ๊บ เชียงใหม่ไปแอวเหนือกันเตอร์ รวยเหรอคะ
<laughs> มีคนช่วยตอบเต็มเลย
รวยเหรอคะ
กันไหน
บริจาคให้ผมไหมล่ะ
มาฟังกัน ยกตัวเองให้ผมไปแล้ว
อย่างนี้มัน
ทำไมกัน
ถ้าให้ผมอ่านผมก็ตอบไปเรื่อยไปเปื่อย
มา เราไปต่อก่อน
ลงกินอะไรได้อีก
กินได้ทุกอย่างเลย
กินนมได้อีกวะ
ได้แต่ว่าถ้าหนูท้องเสียก็ มันเป็นอาการข้างเคียงของไข้หวัดใหญ่ได้อยู่แล้ว
เร็วเกิน มันเสียเร็วเกิน
แต่สเกลที่บอกให้นี่เหรอพวกนี้ใช่ไหม
คือมันเสียเร็วเกินไปมันต้องตั้งราคา
หรอ เดี๋ยวดูให้ ทุกคนใครอยากได้ไอตัวพวกนี้ไหม ครับมันเป็นเวอร์ใหม่อ่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้มันมีกลิ่นด้วยนะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ตลกอ่ะนี่เป็นตือบ๊วยไก่นะครับตัวละนะ ตลก
พี่พีมันมีข่าวตัวอะไรหรอ
ไหนอะ
กระทิงไง
กระทิงไง
ไม่ใช่
กวางเหรอไม่รู้
ที่เราบอกว่าเป็น ราชามังกร
หรอ
ไม่รู้
ราชามังกรก็ได้เพราะจะตรุษจีนแล้ว440นะครับรหัสคือ E333 นะใครจะเอาเบบี้ทีที่เป็นเวอร์แบบ ไซส์อิ๋วอะ ก็เข้าใจทำออกมาเนาะนี่คือหงอคงเหรอ ทำไมไม่น่ารักเลยอะไม่ใช่นี่ซัวเจ๋ง หงอคงน่าจะน่ารัก ใช่โป๊ยไก่น่ารัก นี่ โป๊ยไก่น่ารักนะ E333 นะครับตัวละ440 บาท มีชินจังเหลืออีกแค่ไม่กี่ชิ้นเมื่อกี้เป็นชินจังยักษ์อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ โป๊ยไก่ หงอคงไม่มีแก้มบุ๋มแกะไม่ได้มาครับ